แรกแหกหมานยังบ่ได้โซพี่น้องอยู่ค่ะ เบิ่งดูเนี่ย
ตัวงาม
งามปะ เนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆ ปลาที่ทุกคนมักกันเลยนะพี่น้องเด้อ สำหรับปลากินเบ็ดธรรมชาติเนี่ยค่ะ คันเบ็ดไม้ไผ่ แต่ว่าของเฮาน่ะคันเบ็ดไม้อันนี้อยู่ อันเบ็ดดวงละอัน 10 บาทนะพี่น้องเนาะ ตัวแรกแหกหมาน ใส่งามพอดีค่ะ
นี่ มันหมานครับ
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
กำลังติดเบ็ดค่ะ เอาตกเบ็ดเด้ นี่พี่น้องมาเบิ่งเหยื่อก่อน สาวเฉิ่มเจ้าเหยื่ออีหยังใส่ เพิ่นถามเด้ บังเด้ พี่น้อง เหยื่อกุ้งสดเด้อค่ะ เป็นกุ้งฝอยบ้านเฮานี่ล่ะ ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเธอ นี่เด้ เวลาจะเสริมไส้จะเสริมกระเจ้าหัวออกแบบนี้ เฮาก็กองสินะค่ะ จึ๊บ เด้ แบบนี้ล่ะ แล้วก็ลงไปเลย นี่มาเบิ่งใกล้ๆ เลยเด้อเธอ มันเพิ่นเคยกินอยู่หม่องใด เพิ่นก็กินหม่องหั้นรสดิ
บาด ดึงดึง ตัวนี้ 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 ตัวนี้
ดึงละ ตก ตกพอดีพุ่น ขึ้นโคกเลยค่ะ
โอ้ พี่เด้ พี่เด้ พี่เด้
ไงแน่บ้าตัวนี้
งามอยู่เด้ นี่ นี่พี่น้อง
อยู่เนาะ เอ้ย ตอนนั้นสวยๆ จะได้ปิ้งอยู่ปากกาน่ะ
เอาละ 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 ตัวนี้ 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 ตัวนี้
โอ้ กินดีมื้อเนี่ย
ตัวนี้
กินดีพี่น้อง
โอ้โห ตัวงาม ตัวงาม
เลยทอกันเลยพุ่นน่ะ เบิ่งค่ะ งาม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 
นี่หมานอยู่
งามงามงาม ทอกัน อย่าไปกินเลิกเด้
ทำจิ้มน้ำปลาคอไปเรื่อยแล้วนะ
ตุยเด้
นี่ มีของ มีกระตา
ของมีกระตา เพื่อได้เห็ด
ไป ลงอีก แล้วเถอะ ถอดแล้ว ถอดแล้ว ถอดแล้ว
โอ้ย มันยังบ่กินผักกันเนาะ
แม่น ผมทีมดึงลาก
พร้อมก็สิได้ร้อยเส้นก็ได้ลองดึงเบิ่ง
อยู่ร้อยเส้น อยู่ร้อยเส้น อยู่เล่น
เยอะเยอะ
หล่นปะ หัน หัน
หันอีหลี
บ่หัน
พี่น้อง งาม งาม ส่วนหลายจะเป็นปลากาค่ะ ถ้ามากินกุ้งสด นอกเหนือไปจากหั้นกับปลาเข็งเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ แต่แถวนี้
แต่ปลากระสูบก็กินเด้อค่ะ ปลาสูตรนะ ปลาสูบก็กิน
มานี่ว่า อุ้มนี่ต่อดี เดี๋ยวเบิ่งเราลุ้นกันดีกว่า
ซี่ล่ะ
ถอดละ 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 ถอดอีกแล้ว ถอดอีกแล้ว โอ้ ปลานะ ดึงแล้ว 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 เห็นปะ เห็นปะ โอ้ บ่อนแฮงเลยปะ หล่อน
ร้อยเลยดิ
ร้อยละ ร้อยละ
ร้อยเลยดิ ร้อยเลยดิ มาละ
นี่
มันปลอมร้อยน่ะแม่นรถค่ะ เพราะว่ามันตื่นเนาะ โอ้ กำลังมีแต่ เฮ้ย ปลาอ้วนอ้วนพุ้นน่ะ
จะขึ้นนอกแล้ว
ตุปูติปีอยู่ค่ะ เพิ่นเอิ้นปลากาเนาะ บางหลังที แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาหลาย พี่น้องเพิ่นก็รู้แล้วล่ะ ว่าปลากาก็คือหยัง ถ้าเป็นสมัยใหม่ๆ เพิ่นก็ถามอยู่ว่าปลากาคือปลาหยัง เทื่อพี่น้องเฮายังบ่รู้ก็มีอีหลี
โอ้ หมานเลย ลงต่อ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  ลงเยอะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนจุดเลย
ตัวนี้ปะ แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ตัวละร้อนร้อนร้อน
ปลามันแลนอยู่นะเนี่ยนะ
เลียนละเลียนละเลียนละเลียนโอ้ หนักตึง
ตึงถึงพวกคืนแบบนี้นะ
แล้วตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว ตัวแล้วโอ้หนักจน
นั่นนั่น ดูบ้าบำ ตลอดเลย
แปว
โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
โอ้
แล้วโอ้ โอ้ย บ่
บ่ขึ้น ยังมากินยังมากิน
จุ่มแล้วนะ
ดึงไหมดึงไหมดึงไหมดึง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 
รุ่นนี้เลย พอกันหมดบำงามนี่พี่น้องมาเบิ้ง ปากกาค่ะ เป็นตระกูลปลาหมอตระกูลปลานิ้นเนาะ ถ้าแม่นว่าให้ว่า
โอ้หมานครับหมาน
เบ็ดดวงน้อยๆเนี่ยค่ะทั้งว่าเพิ่นส่งมาให้ตะกี้น่ะเบ็ดดีๆนะ หาบ่เห็นอยู่ในกล่องน่ะแล้วในตึกจากเทือนึงต้องแม่นเบ็ดปากกาแล้วดิ
ดีปอดดีปอด ดีปอดดีปอด
เฮ้ยทายยังมันเห็น
ดึงไหมดึงไหมอู้
บักไงบัน
เออเขาบ่ดึง บ่เห็นวะ
เห็นป้อมหาขวดเอาไปเอากุ้งมา
ส่งสีจมส่งสีจม เบิด เลียนละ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 พี่น้องเลียนละ
แม่นป่าที่เล่นน่ะหรือว่า
เลียนป่า ดึงอู้ เก่งเก่งตัวนี้เก่งหลอนอีกแล้ว
เป็นอย่างว่าบัง
เก่งแท้ปะ
ดูเก่งบัง ลงพุดนั่น
ไปยังวะ
เอาจะไปขับของเด้อ
เอาของกินหนักแท้ ไปละไปละ เดี๋ยวขึ้นมาเถอะ น่ะ
เก่งบัง
เก่งดีหลอน
ว่ะ
บ่ได้บ่ถือเทือบ่ได้เทือบ่ขึ้นมาขึ้นมา
พี่น้องงามนี่ตัวเนี่ยมาเบิ้งถือ
โอ้งาม บ่ได้คืออะไรวนเนาะ กินผู้เดียว
ได้
หมานอยู่
เราจนได้ตัวเนี้ย
มันหนาวบอกมาเลย
บ่ห้องหลังเนาะ
บอกข้างหลังฉันบึบบ่บึบบ่ โอ้สอนป่างามตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วแล้วได้แล้วได้แล้วเออ
บ่ใหญ่หลายแต่ว่าก็งาม
ถูกพอดี
ส่วนหลายมันก็สิหายากอยู่ ตัวใหญ่เพิ่นอยู่ใต้ได้บ่เอา อ้า
ไปละ ไปละ หล่น ดึง เออ
โอ้ย ยังไปเสียละ
เจอแล้ว
โอ้ย ขึ้นถึงฟ้าพุ่น
เนี่ยครับ ฟงขึ้นมาถึงเลย โอ้โห ตัวนี้ไรรุด
เบ็ดมันหน่อยนะเนาะ ตัวสีใหญ่นี่เฮ็ดจังได๋ ค่อยๆ ดึงวะ
ดึงขึ้นรถคือเก่าหั่นละ
รุ่นหอเวิงค่อยสิได้ คอยก็ร้องเลยดิ
ตอดแล่นตัวน้อยนี่
กินแล้วจ้ะ
กินละ หล่อน บ่หล่อน หลุ่นจริง เลียนรถเนาะ หล่อน ปลาปะ ปลา โอ้ ปลา
ร้อง ค่อยๆ กันค่อยรถจังมา
รุดครับ ปลายังวะ เก่งใช่ปะ ตัวนี้ ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
กินคักๆ กันยังบ่กินหนาว
กินบ่
อีหยัง
ปลาหยัง
อีหยัง
ปลาขาวยังวะ ปลาขาว
ปลาขาวเก ว่าละคือกินแปลกๆ ที่ว่า
อยู่บ่รอบนี้
ปลาขาวก็ได้เด้อบัดนี้เด้อ
หลายรอบอยู่ปลากินสิเนี่ย
ปลาขาวเกค่ะพุ้นเด้อ งามงาม
ตัวงามตัวใหญ่ดี เอามันละ
ลงบ่
ลง ลง ดูเป็นหยัง
หยัง
อู้ ตายน้ำบ่หัน
ฉันว่าเลียโดนปานนี้ก็มีบัด
โอ้โห ยกขึ้นดีๆ ดู
ตายบัดเนี่ย พี่น้องมาเบิ่ง ซอสเด็ด
น้ำบ่หันเลยพุ่นน่ะ โอ้ หลุดบ่เนี่ย หลุดพอดี
โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ
ทำฝ่ามือเลย
พี่น้องดูพุ้นน่ะ เต็มฝ่ามือพอดี
โอ้ มา
แต่ว่าปลาอหย่างคือยิบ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 สั่น
เซ่
ปากกาจ้า
บ่หันเถอะ บ่หัน บ่หัน นึกว่าบ่กินปลานะ
นึกว่าบ่กินแล้ว ยิบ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 อยู่
เหยื่อกุ้งครับ
โอ้ ก็มาว่าอีหยังยิบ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  ปลาอย่ามากวนแท้สั่น ยกเบิ้งน่ะ โอนต้นพุ้นน่ะ
มันบ่ขึ้นเลยติ
ตัวนี้ละหลุดน่ะเนาะ
เอามาแล้ว มาอีกแล้ว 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 มีหมู่มีพวก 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 แม่นเลย ตัวใหญ่อีหลี ตัวใหญ่อีหลี ตัวใหญ่อีหลี
โอ้
โอ้โห นี่กำลังตัวใหญ่
ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่
บอกแล้วมีหมู่มีพวก
งามเด้มือเนี่ย เต็มไม้เต็มมือ มือโชคมือหมานบะบุ
ปุ่นน่ะ โอ้ เห็นบ่ ตัวมีหมู่ บอกแล้วมีหมู่
แต่ว่าบ่ใหญ่เท่าโตหั้นเนาะ
เดี๋ยวก็มีส่ำกัน
ตีน้ำ ฟอง
ฟองนี่ตัวใหญ่ ฟองนี่ ฟองนี่ หมานครับ หมาน ต่อแล้ว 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 ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ หม่องนี้ต่อดี หม่องนี้ต่อดี ไปแล้ว
บ่อยู่บ่
บ่อยู่ บ่อยู่ บ่เบิดหน่อยนึง อีกรอบนึง อีกรอบนึง
อยู่
อยู่แท้ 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 เห็นบ่ มีตัวงามอยู่นี่นะ
อยู่แท้
อยู่ที่ตัวงาม
อยู่แท้ บอกแล้ว คันเพิ่นยังบ่ถืกกอนี่เพิ่นจะบ่หลาบ คันถืกกอหลาบแน่อยู่เนาะ งาม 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 บ่แม่นจะสาวแล้วบ่เนี่ย สิตายแล้วดิเนี่ย
มานะครับ
กุ้งมันแซ่บเด้มื้อน่ะ กุ้งดี
แล้ว ต่อแล้ว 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 ดึง
โอ้ งามเด้ แต่โอนต้นขึ้นมานี่
ดีปอดมันนี่ติ ตอดอยู่ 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 ตอดอยู่
กินกระดอกกระเดือกมึงดูพี่น้อง
หมาน หมานครับ หมาน
แต่ว่าลอยเอ็งแรงอยู่แบบนี้นี่ กะพองามแหละเนี่ย ตั้งเนี่ย มึงดูพุ้นน่ะ
ไปแล้ว ตอดแล้ว ตอดแล้ว ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว ตอดอยู่ ตอดอยู่ ตอดแล้ว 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 ดีปอด พอนั่นเบิดแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นมาใหม่ก่อน ย้ายท่อมาทางนี้
กินแล้วเด้หนึ่งนะ
กินแล้วป่ะ
เอาบ่ตั้งหลัก
หือ เอามาลองเบิ่ง ดึง ดึง กินแล้วดึง อู้ นี่กินดี นี่กินดี
ดี มันเลิก มันบ่ขออีหลีกับบ่อยู่
เด้อ ดึง เออ เออ
กินดีอยู่ค่ะ กำลังหาว คันย้อนมองไม้นี่หาวโลด
ดึง ดึง เออ
กินดีอยู่แต่ว่าเบบี
เออ เดี๋ยวมันมีตัวใหญ่
จังสิก็ได้ม่วนดีล่ะเนาะ
ไม่ร้อนลงกินแล้ว
ไปแล้วมันกินด้วย นี่มวย
แล้ว ตอดแล้ว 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 โอ้ เดี๋ยว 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 คือสิส่งสีหลอนละ
บ่หลอน
ต่อแล้วเบิดละ
เนาะ อีหลี
ไม่ดึงตัวนี้อู้หยัง
โอ้ยอิหยัง
อู้คือนักจิงโยด
เอ้า
อู้ตัวเป็นตัวใหญ่นี่
เลิกโพด
ดิปอดดิปอด ถึงแล้วนะถึงละถึงละดึงเลยเออถึงแล้วยังวะดึงเลย
กินนิ่งอ่ะตัวนี้น่ะปานตัวนี้ก็กินนิ่ง
ละดิบละไปก็ดึงเส้นเอ๊ะตอนแล้วนะตอนแล้วนะดึงไปวะดึงมาอยู่อีกดึงดึงเออเออ
ตะเบบีบ่
มาตัวพอดีงามอยู่
แต่ว่ากินดีดีนี่น่ะลงไปมันจึ๊บเลย
ได้แล้วเนาะ
สิได้หลายก็ยกสะดุ้งพอเด้อพี่น้องเนี่ยจ้ะดีดี
ลงไปตอนลงไปตอนนี่เฮ้ยวางอีกนะครับ
ตัวนี้งามงาม
ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วดึงเสียไปพร้อมครับดุนไปน้ำ
มันเห็นเขา
เก่งแท้
เก่งป่ะ
ดิบปอดปุ่นน่ะดิบปอดมันนั้นบ่ถือกันงึด
ทอกันหมดบัมเบบี <laughs> เบบีเอาไปอ้อมแซ่บปากกากันเลย
ไปต่ออีก
เอาบ่เหลือละ
ดิบปอดแล้วไปยัง
กล้าแล้ว
เด้
ทอกันหมดเป็นบ่อดิอันนี้หมูนี่ทอกันหมดเนี่ยหมูนี่ทอกันหมดเบิ่งบับสิบ่ร้องอันนี้เด้อ
มันลองแกะนะ
เดี๋ยวโตนึงเลยตัวใหญ่อีก
โอ้
ปลาสูดปลาสูดปลาสูดมาเป็นโต
ลงไปลุ่มๆเลยลงไปลุ่มๆเลยกินแล้วนะดึงเขาไหนละดึงออกมาโอ้ประสูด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 ปากกา
ปลายังบามัน
ปากกาหลุด
นี่ล่ะคันฟานกันคันบ่เฮียงกันหลุด
เอาแล้ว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 ดึง
เบบี
นักซ้ำเก่าวะ
ซ้ำกันหมดซ้ำกันหมดพี่น้องเขาว่าจะเอากู้โอเขาว่าจะเอาปลาสูตรตัวนี้ใส่เป็นโตแล้วนี่กุ้ง
ปลาสูตรแล้วเพิ่นมักลงไปเลย ปลาสูตรกินแล้ว ติดเถอะ ติดเถอะแล้วติด
ติดเนี่ยว้าย บอกอะไรเห็นรีบๆๆๆเนี่ยฟ้าวตอดเลย
ดีน้ำฟงดงบัดหนึ่ง
พี่น้องเห็นตัวปลาอยู่บ่
ทันอยู่ <laughs> ตัวงามไปดิ
ตัวงามต่อปลาสูตรจังมาสิว่าปลาสูตรบ่
อยู่ดึงขึ้นสูง
มาเนี่ย ไหนต้องมาสักทีล่ะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องตัวการเนี่ย ตัวป้นเขาอยู่เนี่ย
นี่ละเขาเฮ็ดสิละดึงลากดึงลากมา
นี่จังสิเอาปะเนี่ยอยู่ ใจซอกก็แล้วกัน
บ่ได้คืออะไรหลุดสองหลุดสามเพื่อ
เจ็ดทีแล้ว เบิ้งปะเนี่ยดูวิธีละ เจอดี
ถอดละถอดละกินละดึงเลยไป ปากกาบ่วะ ดึง หลอน หลอน เหนียวคือเก่งใช่ปะ หนักตึงนะโอ้ พระยจอด มาแล้วก็แม่นเลยล่ะ
มาแล้ว
แม่นเพิ่นแล้วลงไปเลยแม่นเพิ่นแล้วแม่นเพิ่นแล้ว
แล้วเห็นแล้ว
ปลาสูตรมาแล้วปลาสูตรมาแล้ว
มาลากเขา
โอ้
ขึ้นมาลากกับตอน
ปากกาเด้อปลาสูตรหรือปลาสูตรนี่หรือปากกา
นี่ อันนั้นยานเป็นปากกาบุ้งนี่ไง
ขาวจนปานอยู่นะ จะขึ้นก็บ่ขึ้นเนาะ เอาลงไหมครับ อยู่นี่มีแต่ปลาตัวงามมีปลาสูตรนะ
เขาเบ็ดเขาเป็นเบ็ดปลาสูตรอยู่แล้ว
ถอดแล้วถอดแล้ว ไปมา ดึงดึงแล้วดึงดึงดึง หยัง
เอาปลานี่มันจะเกี่ยวเข้าไปหาหญ้าเราด้วยป่ะ ถ้ามันลอย
รีบละรีบรีบไปดึง สุด โอกา
ปากกา รุ่นนี้ <laughs> สั้นบ่หอยพี่น้องแต่ถ้าเสียใจอุ๊ยอุ๊ยอยู่นี่
ดึงถึง ดิบละ ดิบละ เหลือหน่อยเดียว โอ้ หมานอยู่ครับ EP นี้
พี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลงานค่ะ ดูผลงานไหม พี่น้อง ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ อยากได้ไซส์นี่พี่แล้วเนาะ แม่น พูดอ่ะ อันนั้นก็ใหญ่ สามสี่ตัวอยู่ ไซส์งามๆ นอกนั้นก็เบบี แล้วก็ปลาสูด ปลาขาว
ได้อยู่
เดี๋ยวสิได้อีกอยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาอีกเด้อพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ